สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการของกิ๋นบ้านเฮาเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำเมนูน้ำพริกอ่องนะครับผม นี่ครับได้หมูสับมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับผม สวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นหอมผักชีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะครับ แล้วก็เป็นพริกแกงนะครับผม พริกแกงน้ำพริกอ่องนะครับผม นี่ครับ สำเร็จรูปนะครับผม เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เอาละครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูน้ำพริกอ่องนะครับผม นี่ครับสีสัน กินกับแคบหนังไก่นะครับผมแล้วก็กะหล่ำปีลวกนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ